สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้พาพี่พาน้องมานำเที่ยวพาทีมงานชุดใหญ่หลังจากไปหาเจ็บเห็ดเจ็บหอยมา หลาเมื่อยก็เลยว่าบ้า ส่วนกันมาเที่ยวครับพาเปิดหูเปิดตาก็มากันหลายผู้หลายคนครับมื้อนี้แต่ว่าทีมงานก็ไป
ไปก่อนเหรอ ไปก่อนเหรอ
ก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปรุ่นนี่พาพี่พาน้องมื้อนี้นำเที่ยวครับ
คนพากันได้ดอกไม้ไปไหวแล้ว
สวัสดีครับผมน้องไผ่ครับ
มื้อนี้ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวครับมาเที่ยวธาตุก่องข้าวน้อยมื้อนี้ก็สิไปพากันไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ครับ ก็จังติดตามว่าพยรุ่นที่พาทีมงานไปไสแหน่มื้อนี้มากันสุผู้สุคนครับมื้อนี้
ดอกไม้สองกำเลย
สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย วันนี้พาพี่พาน้องครับมาหา
จ้าแม่หน่อยมันสิ
ครับสวัสดีครับ
เที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวมา ไหว้ธาตุก่องข้าวน้อยครับ อยู่บ้านตาดทองครับตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสครับนี่ หลายผู้หลายคนก็สิบ่เคยท่านเคยเห็นเนาะบางหม่องบางบอนเพิ่นโอ้ยก็เคยเห็นอยู่พญรุ่นว่าซั่นแต่ว่าผู้บ่เคยเห็นก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันเป็นนิทานแต่โบราณโบราณพุ่นล่ะครับ
พ่อยังได้ถวาย
ไปดึกดำบรรพ์หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
งาน ครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับ
น้องไผ่จ้า
หลายผู้หลายคนมานำกัน
อันนิท่านเว้าให้ลูกฟังแต่กล่อมลูกนอนพุ่นแหมพี่น้อง
โอ้เจ็บเราลูกไง
อันว่า จนว่าลูกใหญ่แล้ว
ก็เลยสิพาลูกมาเบิ่ง
น้องแพ้นี่ก็มักคักได้แม่
บอกอย่างนี้ติ
ฟังก็น้อยค่ะแม่
<laughs>
ที่แม่นหม่องนี้ว่าหม่องเริ่มต้นที่แรกแม่นบ่
แม่น
ไหว้พระ
หม่อง
เอารถมองได้ก็ได้เพิ่นว่ามองได้ก็เป็นบุญเป็น กุศลเมิดเบา
หอดนี่แล้วมองนี่แล้ว
โอ้ยเสียงนก เยี่ยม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 เอาอธิษฐานเอา โอ้ สุดยอดดีเนาะคนโบราณเฮ็ดเนาะนี่เนาะ พาพี่พาน้องรอเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ถือว่าสูง สูงไงสูงแต่งานครับ นะครับ
ดอกไม้ไฟนั่นกำเอาเฮียซาซาอยู่ซื้อคนนี้เอาวางกัน เอาว่าจะเอาออกคนเดียวแล้วแม่นบ่ได้
ไปลองว่าน้ำมูกันลองน้ำมู
เอาได้พุ่นละตัวเด้อเป็นรุ่น
หืม
อันนี้ก็ดอกไม้ไม่เจ้า
เออเอา
เอาปุ๋ยเรียงเป็นที่
แม่บอกสาม
เออออกสาม
เพิ่นให้เอาอันเดียวเด้อ
เอาเดียวติ
แม่นเดียวเอาเดียวจัดไหม
คนดวงดีตัวออกหอดสาม ออกเยอะกันบ่นี่
ออกกันเดียวไปรุ่น
เออเอาอันมึงนะ
15เต็มเต็ม
หืม
15
ปาดฟันเด็ดตัวกัน
15
โอ้หมายเลข15
แม่น
โอ้ เอาเนี่ย
ของแม่ยี่ นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะถ่วงจะถ่วงแม่ลงไป
ยัง
20
20จ้า2
เบอร์20เออ
20 เอาไป อะไรจะเข้าไป
เอาไปสู่โลกมึงด้วย
ได้บ่คือหมู่
เรื่องโชควาสนา
8คอรอ
0
0
เออ8 8
เออ820อ๋อฟันไป
เอามันสิออกจังไดล่ะ8หาตัวใส่เอาตัว
ไม่อีกก็
เอานี่ล่ะหาตัว
เอาทำนั่นล่ะทำนั่นล่ะทำนั่นล่ะ
เพิ่นให้ตัวเดียวต้องหายากหาตัวใส่เอา8 8
84ตัวผู้หญิง4ผู้ชายโอนเบอร์8เอาก็โซกันเป็นเรื่องครับยังสิว่าถือสมถือสาเถาะอันของ อันคนมาเท่ากับจังสี่ล่ะมักเสียงโศกเสียงวาสนา ไดโนเสาร์หน่อย ไดโนเสาร์
พวกบักหลาคือว่า
เขาเอื้อนหยังก็นั่น
ไทยภาพร่วมเนี่ย
ดีกว่าหน้าก็บ่แม่นเนาะบ้านเฮาเอิ้นกระปอมแดงบักหลาอย่าไปจับมันเด้อบ่แม่นแนวจับ กระปอมแดงหน่อย
ถามข่าวเข้า
มาแต่ไสเพิ่นน่ะเพิ่นถามว่ามาแต่ไสบักหลาพะนะบอกเพิ่นแหน่
มาจากสารคาม
มาแต่เขตอำเภอวาปีครับ เอา นี่ครับหลังจากเบิ่งหันแหน่เบิ่งนี่แหน่แล้วก็ถ่ายรูปร่วมครับเพื่อเป็น ให้พี่น้องก็ได้เห็นครับนี่ถาดกล้องเขาหน่อย ได้ยินแต่นิทานเพิ่นเว้าให้สู่ฟังครับนี่โอ้สุดยอดอีหลี นี่ครับตั้งแต่โบราณโบราณเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะนี่เนาะ โอ้เขาเจ้าจัดบอล ถ่ายรูปครับนี่ ถาดกล้องเขาหน่อย โอ้เนาะ นี่นอนอีหลีครับนี่ ครับ พาพี่พาน้องเลาะหันแน่เลาะนี่แน่ครับมื้อนี้ กองเขาหน่อย เท่าเงาะบ่นี่หึ นี่ไหม มันเท่าเงาะดอกเร็วเบิ่งนี่ นี่ครับ เท่าเงาะเท่าเงาะแท้ๆ โอ้ มีปลาบ่เนี่ย
มีอยู่ค่ะ
เฮ้
ปลาบึกตัวบักหลายเลย
ปลาบึก
ปลาบึกก็ตัว
ปลาปลาไหม ปลาสวายบ่น้องแม็ก นี่ ลูกน้ำพง อุ้งดูอุ้งดูปลาตัว ก็ตัวใหญ่ๆเนาะ ดู สบายแล้วเดี๋ยวเบิ่งนี่
ปลาดุกก็มี
โอ้ ปลาดุกตัวนั้นแม่น้องแน็ก
ดูมีทองด้วย
ปลาตัว โอ้คักอีหลีเนาะแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ไว้หน้าห้องที่มันสิคักมันยังเหลียวนี่ โอ้โธ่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  โอ้รู้จัก7 ปี 6-7 ปีแล้วเดี๋ยวเบิ่งนี่ปลาหอดปลานี่6-7 ปีดอกตัวใหญ่ ดูเป็นก่อนเป็นก่อนเลย สบายหรือเปล่า
เยี่ยมโดดต้องไปเด้อ
เรียบร้อยเลยเลย
ลงไปก็จบเลยเด้น้องแน็ก
ตัวงับเลยเด้
ปลาดุกไงก็มี
จะหักปั๊ม
เป็นยัง
แม่เว้ยไปทางอื่นอันเว้ยขึ้นมายืนที่นี่อยู่นี่ โอ้ยเมื่อย
ใจบ่ดีว่ะเจ๊
ตัวละ10 โล 40 โล
แล้วปลาจะมา
ปลาเฮาไปหากินข้าวกินน้ำเถอะเฮาสวยหรอกโอ้ยปลายังบ่อนไปเลยนี่ไปไป โอ้แม่ซื้อกระตาติ
ซื้อกระตา300
พ่อสิถือไปวัดไปว่าเนาะ
เล่าอันเอิ้นได้เซี่ยวแล้ว
อ๋อโหเดี๋ยวว่า มาได้เร็วคักได้เร็วเนี่ยจ้ะ
คือท้องสวยพะนะ
โอ้
ท้องม่วนมาสนอก
เฮ้ยมันคือกันเด้อเจ๊ ท้องคือกัน
ได้เซี่ยวอันได้ซื้อกระตาน้ำเหล้า
ไปอุดหนุนกัน
มาบ้านตาดท้องคือกัน
บ่ได้เพิ่นขายอยู่นี่มัน
จังว่าไหม
ขายอยู่หั่นล่ะ
ก็จังว่าเหรอ
แม่เราได้เซียว ขายอยู่นี่เด้อพี่น้องอุดหนุนเซียวแม่ม่วนนะ
เซี่ยวท้องสวย
แม่ต้องสวยสิแม่ต้องสวยพะนะจ๊ะ
หลังจากเที่ยวธาตุก่องข้าวน้อยมาแล้วครับก็มาเที่ยว พญาแถนครับนี่ โอ้ตัวใหญ่อลังการงานสร้างอีหลีครับ ทีมงานกำลังเซลฟี่กัน
จับตาแปลงแล้วเพียงวัยรุ่น
เฮ้อข้าพูดแล้ว โอ้เฮ็ดได้อลังการอีหลีครับเฮ็ดได้งามครับสวยงามอีหลี นี่ครับ
ตัวใหญ่เนาะวัยรุ่นเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เบา
แม่ติ๊กต็อก
อุ้ยบงดู
ทุกคนน่ะ
ผู้บอกโพดหรือว่าเครื่องฟ้าไปพุ่นตัวพุ่น
แถวกากาอยู่พุ่น
เป็นได้บ่คือฮอดเฮ็ดบ่เนาะวันนี้มาเซลฟี่กันคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่มาเปิดหูเปิดตาขอโศกขอลาภเนาะ
โอ้ขอโศกขอลาภ
แถนพญานาค
ถ้าพ่อได้อันวิทย์นี่วิทย์ศิลป์เนี่ยว่าเตี้ยบุ๋ย เอา
พ่อได้อยู่ลูกสาวให้ฮอดฟังจ้ะ
โอ้เดี๋ยวนี้กำลัง
เพิ่นสิให้อยู่
เพิ่นว่า
แม่
เอาให้โชคให้มานเด้อผู้ใดมานี่ก็ได้ ดอกไม้สวยๆข้างคลองน้ำครับนี่ ข้างหนองน้ำ จังสิเป็นอัน ลำพะยางหรือเป็นน้ำซี่ก็บ่ฮู้เด้อครับนี่ พุ่นพญาแถนอยู่พุ่นครับปะ ไปรุ่นผ้าบีผ้าน้องไปเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ยไงครับ ไงครับพี่น้องอลังการอีหลี ปาดโถ ดู เห็นแต่กระเจ้าขึ้นอยู่ทางเทิงหมดแล้วครับ มอแมมมอแมมโยมแมมอยู่ทางเทิงหมด
เปิดไปนี่
เปิดแล้วเด้ ไปไปไปพากันขึ้นไปไปบนนี้รุ่นบ่ขึ้นไปน้ำมูเด้
โอ้สูงมาตัววัยรุ่น
จังว่าเหรอ
เขาบ่ละลูกแม่บ่ใส่อ่ะ
อ๋อห่วยบ่ได้เด้
ต้องใส่แมสด้วยลูก
แม่บ่มีนะ
แม่นบ่มีเพิ่นบ่ขึ้นบ่หนีเข้าไปนี่หั่นเด้
ถ้าเบิ่งตัวข่อยเทิงคุณเด้อ
ไปไป ยกมือเห็นนี่เด้อเพิ่นว่า
เอามันคือว่าตัว
ผู้เสี่ยงสิกินน้ำหมูบ่น่ะ
นางล่ำครับ อยู่หลังพญาแถน ข้างหางครับนี่ เป็นท่อแสงแดดแน่เด้อครับ ไปรุ่นน้ำเสนอให้พี่น้องเขาได้เบิ่งใกล้ๆนี่แหละครับ เฮ็ดได้ใหญ่ได้ยาวอีหลี นี่ครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับนี่ ไปได้พาไปเที่ยวมวนบ่
ห่วยพูดแล้วขึ้นทั้งข้างกินข้าพูดแล้ว
ขึ้นเรื่องหัวพูดได้เจ้
อ่ะมีความรู้หลายอย่างเพิ่นให้เบิ่ง
โอ้
ไปเข้าไปหากินข้าวกินน้ำบ้านแม่แสนมาสับปะ
ฮะ
ชิ้นขามหลายอยู่ในหัน
โอ้
กิน
เพิ่นเป็นสายพันธุ์อันนั้นอันนี้ไหม
ประมาณนั้นเด้อเจ้
ประเทศนั้นประเทศนี้จังซี่นะ ในพญานาค
โอ้ไปรุ่นยางบ่ไหวดอกขึ้นสูงปวดแข้งปวดขา
แหม
ไปกินข้าวอัน ไปหาแม่แสนบ่วะนี่
ไปฟ้อนน้ำผู้สาวคนนี้
เนี่ย
ทั้งหัน
แบกบังไฟ
แบกบังไฟ
โอ้คักเถอะเนาะ
ก็หมู่ได้ถ่ายรูปกับผู้บ่าวติ
เจ้
สองสาวถ่ายรูปกับผู้บ่าว
ไปกอดแขนบ่ได้ถ่ายรูปกับผู้บ่าวติ
โอ้อยู่ไสล่ะ
อยู่ในหันละ
เจ้ป้าไปหาแม่แสนเนาะ
พยายามถามข่าวแม่แสนไปพี่น้อง
พาพี่น้องไปแล้วกันนั่นล่ะที่สมองสมบัติแล้วครับ
ครับคุณเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้น้ำหากว่าดิพ่อ
มา
ฮะนี่แหละครับพี่น้องบ้าน
ไก่ครับคุณเจ้าเนาะ
โอ้ยไปถึงไกลว่าไกลเดียวหันนี่ลงใส่ลงขัวอยู่
ปั๊มแก๊สใส่มือมันก็ห่วยมันกินเขาคือเขาข้ามเจียวอะไรนี่
คุณแล้ว GPS ตัวบ่สนดอก
ได้นมมาเสริมกระดูกให้ผู้เฒ่าครับพี่น้อง แอนลีน
ไป
รับก็ได้ครับ
เดี๋ยวจู่เดี๋ยวของมาฝาก
โอ้ยขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ยากน้ำไหลก่อน
โอเคครับ
นี่แม่ครับนม เสริมกระดูกให้แลนอาหารให้ได้ไปเก็บเห็ด
บ่ต้องห่วงบ่มีนมแม่ก็แล่นหันแท้ๆว่าเรื่องเห็ด
ไปเอาพี่
ของฝากจ้ะ ปักนาว
บักนาวต้นอยู่บ้านบ่อยู่เฮียนบ่แม่นไป
ต้นอยู่เฮียนจ้ะ
โอ้ของเสียตัวนี้
ท่านหลีเลย
เขาไปกินของกันป่ะนี่ป่ะ
เอาละครับ
มากินของด้วยกันปิ้งไก่แล้วก็ตำหุงตำสมแดดๆทั้งสี่โอ้ว่ามันสิขายกันเด้อ ไปเขาไปกินของกันเฮานี่
กินว่ากินกินกิน
ลาบว่าเมื่อไหร่ว่าต้มไปก่อนว่าลาบว่า
ข้าวหมูตัวมาเตี้ย นี่ละ
เอาพักเข้ากับมาอยู่เลย
กับของกับน้ำครับนี่
ก็มีมาอยู่นึงหัน
เด้อ FC สุหมองสุบอลแล้วครับกินของกันแซ่บๆกันบ่ว่าสิไปตำหุงปิ้งไก่เดี๋ยวว่าโอ้ว่ามันคักเลยเด้ อ๋อบ่เห็นดอกมีตัว
นี่พอมานั่ง
เสี่ยงพี่
ไปพ่อก็ไปนั่งกินของ
นั่งตัวน้อยก็ได้ตัว
เป็นฝีมือแม่น้องไผ่
สุดยอด
เกาสุดยอดเกายกโปยแล้วเนี่ย
ตกอยู่ยโสเรายังตำแซ่บคือเก่าเตี้ย
ผู้ตำกับผู้เก่าเนาะ
มาแม่แสนมากินของ
กินกินกินเดี๋ยวให้ก็ประจำให้ร้านก่อน
โอ้ยจะตำหุงปิ้งไก่ก็แซ่บบ่ได้แม่
ยกเขาไหล
จะไปกับน้อง
บ้านแม่แสนพี่น้อง
กันกินก่อน
ครับอ่ะคลิปนี้ครับพี่น้องบ๊ายบาย
เสียงทางคุณบ๊ายบายแน่
บ๊ายบายนี่กำลังอยากไปแล้วกำลังใส่กันยังไง
บายบายว่าไปนั่นใบตองสาดอันล้มปิวเวอะเวอะอยู่ไอ้เนาะ
น้อยน้อยน้อย
นี่ละบ้านแม่แสนที่บ่อนเล่าขายของครับขายของขายค่าที่ไปเก็บเห็ดซอยกับทีมงานอิสานบ้านดงน้อย
ไอ้เล่าพาไปกินให้ดีๆนี่ครับ
แม่น
บ้านเล่า
เดี๋ยวจังไปจังน้อยเฮ็ดปกกี้ก่อนก่อนนี่ใกล้บ้านเขา
โอเคครับ
สิพาไปเก็บบ่เตี้ย
กับดงพนัสนี่
ส่งข่าวแล้ว
ในทรงข่าวหา
เอาโลโปขาวไปนี่เด้อบ่เตี้ย
บ่แม่นอโล1 2 3 4เด้อ
อะโหลเต็มตาแล้วนะมานะ
เต็มตาแล้วมาเด้อบ่เตี้ย
เต็มตาแล้วมานะถ่ายส่งออกให้ดูบ่หนอกหมอกหลายนี่ห้ามบอกจ้องมันหนอก
ผมพูปิ้งไก่น้องแนกแซ่บบ่ครับ
เอา
เอากินเดี๋ยวหันไว้กินเราย่างออกไปแล้ว
มาเด้อไทยแขก
ไทยบ้านกำลังหิวพอดีเด้อบ่เตี้ย
ให้บ้านหิวกินก้อนให้แขก
ไทเฮียนหิวไทเฮียนหิวไทเขีย
ไปเที่ยวมาเพลงนี้แหละ
โอ้มวนอยู่ไปหันแน่นี่แน่ครับ
เราไปเคียงข้าง
ไปมาแล้วครับ ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้ว
ตัวน้อยปะ
สมควรอยู่
ขนาดกินข้าว
อลังการนี่ดีเนาะ
มันน่ะ
ลูกมันเนี่ยน่ะพอดมามาแต่ลูกมันก็ซีสั่นมันเจ็ดซีสั่นบ่
รอบบ่เป็นตัวนี้น้อยเนาะเอาได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีก็เด้อครับ
บ่ต้องไป
ขอ FC สมองบ้านครับอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแรงกันแซ่บๆครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า